ด้วง พี วี ซี หมานออกงานอีกแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมครับ ห้าโมงเย็นครับสวัสดียามเย็นครับ ออกทุ่งนาออกท้องไร่ทุ่งนาเหมือนเดิมครับ อันสบายหูสบายตาสบายใจแล้วก็สบายปอด แปลงนู้นเกี่ยวแล้วมองไปโอ้โหกระดาษขาวเต็มเลยน่าจะเป็นเซียนบ่วงมาลงครับ ห้าโมงเย็นกับอากาศหนาวๆครับโอ้โหอุณหภูมิลดลงเย็นเจี๊ยบเลย เสื้อสองชั้นยังรู้สึกว่าเย็นเลยครับผม กับด้วง พี วี ซี ของเราครับสิบหลัง ออกมาหากับข้าวเหมือนเดิมครับ ลั่นทุ่งสูตรน็อกเอาท์ เหลือมายี่สิบห้าบาท จาก แปลงนาข้าวเหลืองที่เราได้มาเท่าไหร่สิบตัวมั้งล่าสุดครับนี่ ขวดละหนึ่งร้อยบาทครับเหลืออยู่ยี่ยี่สิบห้าบาท <laughs> ใช้ไปได้ไปยี่สิบสามสิบตัวแล้วมั้ง <coughs> ลืมยางเติมด้วงหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยางมาอยู่ครับ เพราะว่าหลายวันแล้วต้องเอายางมาเติมดูครับ เนี่ยหย่อนหมดแล้ว สิบเส้น เติมอีกคันละหนึ่งคันละสอง พอดี เจอลูกปลาหมอมันตกคลักอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยดิ้นเปรตเปรต เปรตเปรตเปรตอยู่เนี่ยครับเนี่ย เบรกรถอย่างไวเลยเห็นลูกปลาหมอไม่ได้ครับ ก้มไปดูปลาหมอโอ้โหไปเจอที่เด็ดเลยครับนู่นนะอยู่ในป่าข้าวนั่นนะเอ้ย รอยไม่ใช่เล็กเลยครับเนี่ย นี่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  เห็นไหมเห็นไหมนี่ครับ รอยนี้รอยเล็กนะ หรือมันหนูมันคนละตัวกันครับนู่นนู่น นู่นรอยหนูใหญ่ครับเห็นไหม เดี๋ยวส่องไปให้ดูใกล้ๆครับ นี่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  รอยคมกริบ โอ้โห เดินทะลุไปนู่นครับ ลงไปในป่าข้าวป่าข้าวเหลือง แปลงถัดไปแปลงข้างๆกันเขาเกี่ยวหมดแล้วครับเหลืออยู่เกาะนี้ครับเนี่ยประมาณสองสามไร่ครับเนี่ย โอ้โหเกาะอยู่มุมเดียวนี่เลยครับเนี่ย ทีเด็ดก็ว่าได้ครับไปไปลุยกันดีกว่าครับเย็นครับเดี๋ยวจะใส่ไม่หมดสิบหลังโอ้โหรอยแบบนี้ เย็นแล้วไม่ต้องจุดแล้วครับขี้ใต้เรา เจ็ดแปดขีดได้ครับตัวนี้ ใส่ก่อนเลย ถือว่าลูกปลาหมอตกคักนำโชคครับ <coughs> ปกติ แถวนี้จะขับเลยตลอดครับ พุ่งด้วยความเร็ว จะไปดู ทุ่งน้ำท่วมนู่นครับว่าน้ำแห้งยังมันมีท่วมข้าวเหลืองอยู่แปลงหนึ่งเนาะ ถ้าถ้านาข้าวเหลืองน้ำน้ำยุบแล้วก็น่าน่าจะเห็นรอยชัดดีครับว่างั้นหรอก ก็เลยจะเข้าไปดูครับ พอดีลูกปลาหมอเรียกพอดีเลย ตรงนี้ตรงนี้ลูกพี่ ตรงนี้ก็จัดเลยสิครับ อุ้ยรอยยับเลย มีคนมาใส่อย่างนั้นเนี่ย แต่มันมีคนมาใส่ก็ ใส่เสร็จก็หันหลังไปก็ ตำพริกแกงได้เลยครับไปหลังนี้ น็อกเอาแน่นอน เดี๋ยวคอยดูมันถอนด้วงนะท่านผู้ชมหลังนี้ครับ <laughs> เรากำหนดได้ด้วง พี วี ซี อ่ะ จะปักให้อยู่กับที่หรือจะปักให้ถอนด้วงครับ ถ้าอยาก เราเลือกดินได้เนาะ ถ้าอยากสร้างอรรถรสให้ท่านผู้ชมตอนตอนมายามหรือตอนมาเก็บ ท่านผู้ชมอยากดูอรรถรสแบบไหนจะให้มันอยู่กับที่หรือจะให้มันถอนด้วงป่าข้าวยับยับเราก็ กำหนดได้เลยครับวิธีใส่ด้วง หลังนี้ถอนแน่นอนครับถ้าติดโอ้ย รอยมันเดินเลาะมายันนี่ครับเนี่ยดู ดูครับดูดูดูนี่นี่นี่ นี่ครับเห็นไหม นี่ครับ นี่รอยหนูใหญ่ครับนี่นี่ นู่นนู่นครับรอยหนูใหญ่ เดินมานู่นครับ นี่นี่ครับรอยหนูใหญ่ เดินมาเลาะมาตัวเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้เนาะนู่นครับ หลังแรกเราใส่ไว้ตรงนี้ครับนี่นี่ ถ่ายถ่ายจอดมอไซค์นี่ครับเนี่ย น่าจะตัวเดียวกันครับดูแล้ว คืนนี้ต้องออกมายามครับ ถ้าเป็นคนละตัวก็อาจจะได้เพิ่มครับแบบนี้ เอาไม้แหวกส่องดูครับเห็นรอยกัดข้าวเป็นท่อนเลยครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับรอยกัดข้าวครับนี่เห็นไหม เดี๋ยวพาไปดูรอยครับส่องเห็นรอยอยู่ข้างในร่องน้ำนู่นครับ นี่นี่นี่ โอ้รอยยับเลยครับดู ดูครับดูรอยดูรอย เห็นไหม นู่นครับ เดินมาจากนู่นเป็นช่องเลยครับนู่น ดูครับโอ้ โหดูรอยครับเบ้อเร่อเลย ตัวเดียวกันหรือเปล่าครับ นู่นหลังแรกใส่ไว้นู่นครับนู่น โอ้ย เดี๋ยวเดินหาขุยก่อนถ้าเจอขุยจะได้ใส่หน้าขุยเลยครับดูรอยครับจับมันเลย นาเหลืออยู่แปลงเดียวครับกลางทุ่งครับประมาณสองไร่ ช่องน้ำผ่านไปนี่ครับหลังที่ห้าครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับตัวนี้ยังไงก็ติดครับ ก่อไฟรอได้เลย ตะวันจะตกดินแล้วครับหลังสุดท้ายเราอยู่นู่นครับ แปลงนี้ สะพายมาหกหลังใส่ได้เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ สี่หลังครับลุ้นสามตัว อรุณสวัสดิ์สวัสดียามเช้าครับ เช้าที่ลมแรงๆครับอากาศเย็นเจี๊ยบ แถมลมแรงอีกต่างหากโอ้โห แสบโพรงจมูก ป่ะท่านผู้ชมครับได้เวลาเก็บด้วง พี วี ซี ของเราแล้วครับสิบหลัง น็อกเอาท์ยี่สิบห้าบาท พื้นในแห้งดินแตกระแหงครับหมายแรกจุดนี้น่าจะหนึ่งสองสามสี่ ห้าห้าหลังมั้ง ดูดิจะได้ถึงสามตัวหรือเปล่าครับแต่ที่เด็ดมันอยู่มุมนู้นกับนู่นนู่น ที่ได้โฆษณาไว้ก็ติดล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ แต่ที่เหลือล้อมไม่หมดเลยครับล้อมทั้งทุ่ง นาแห้งนาดินแข็งไปแล้วครับ อ้าว ไม่ลั่นครับเฮ้ย หมายกระดาษทีมงานเหยื่อเข้าเปลือกครับเต็มไปหมดเลย คงได้ไปหลายตัวแล้วล่ะดูท่าแล้ว โอ้ยมองเห็นแต่ไกลเลยครับ ไม่ลั่น ตู้นาแห้งดีจังเลยครับแตกระแหง ดินหมาดๆ โอ้โหย มาอีกแล้วครับ นอนโคโล ใหญ่ไหม ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับโอ้ยสายรุ่นรุ่น หกขีด เฮ้ยทำไมรอยใหญ่จัง ดูรอยครับดูรอยดูรอยดูรอย อู้รอยใหญ่ๆครับ ทำไมตัวแค่นี้เนาะเนี่ย เก็บครับ ลมแรงลมแรง ใส่จนมืดครับเมื่อวาน <coughs> เสียไปนี่อันหนึ่งที่มุมนู้นมันเป็น มุมนั้นเป็นน้ำครับเนี่ย มีโคกอยู่แถวนี้ครับใส่ไว้เหนือลมครับที่เด็ดเราอยู่นู่นครับ เฮ้ยลูกหนู อืม โอ้ย รุ่นยังไม่เลิกนม อืม ลอยอย่างสวยเลยครับช่องน้ำด้วย โอ้ดูลมครับ อุ้ยเสียงเข้าไปใน นี่ดิ ช่องน้ำอยู่นู่นครับ เดินข้ามจากแปลงนู้นมาแปลงนี้ ถ้าไม่ติดก็ผีหลอกแล้ว อุ้ยว่าแล้วครับเอ้ย นี่ ถ้าไม่ติดก็ผีหลอก สุดยอดท่านผู้ชมเอ๋ย โอ้โหอ้วนตับเลย ขนาดเจ็ดขีดครับ อ้วนบึกเลยดูโอ้โห อุ้ยตัวนี้ขวดน้ำปลาร้าช่ำๆ ใส่ผักเยอะๆผักชีลาว โอ้โห ทีเด็ดมาตามนัดครับ ตัวไม่โตครับ ขนาดไม่ถึงเจ็ดขีดดีครับแต่ตัวมันเริ่มเลยเฮ้ยแต่ตัวอ้วนบึกเลย โอ้โห ทีเด็ดครับถอนไม่ถอน มีหลังแรกเลยเมื่อวานนี่ จอดรถได้มาดูปลาตกคักครับ นี่นี่ปลาตกคักอยู่นี่ครับนี่ ที่อื่นก็เกี่ยวหมดแล้วนะ ที่อื่นเกี่ยวจนหมดแล้วครับ เหลือเกาะนี้เกาะเดียวสองสามไร่ครับ รอยชัดมากเลยครับ ถอนไหม เอ้าทำไมข้าวล้มๆอ่ะ หรือรอยเราแหวกเมื่อวาน ข้าวล้มๆครับถอนไปแล้วว่าแล้ว ทีเด็ดสุดยอด บอกแล้วต้องถอน ปักให้ถอนมันก็ถอน ไหนด้วงปักไว้ไหนเมื่อวานเนี่ย ก่อนี่มั้งเนี่ย ปักให้ถอนมันก็ถอนครับถ้าไม่ให้ถอนก็เลือกตรงดินหนืดๆดินแข็ง แต่เราเลือกจุดที่ให้จะให้หนูมันถอนด้วงครับนู่นน่ะ โอ้โหใหญ่ครับตัวนี้ ปักอยู่นี่มั้งเนี่ย รอยขนขนนวลๆอยู่นี่ครับ โอ้โห มาต่อเนื่อง หนึ่งสองสองหลังแล้วสองตัวใหญ่เลย คนอื่นก็น่าจะได้ไปเยอะครับ รอยหมายกระดาษเต็มเลย ทีมงานเหยื่อข้าวเปลือก โอ้โห เปื้อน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  นี่ครับ อุ้ยหมดเลยด้วงเรา อีกวันก่อนก็ล้างมาแล้วรอบหนึ่งครับ ต้องไปล้างอีก <laughs> นาลมๆแบบนี้ไม่ต้องสืบเละเทะไปหมดด้วง แจ๋ว หลังที่สองของเมื่อวานครับ นี่นี่รอยมันเดินเลาะชายมานี่ครับ เดินเลาะชายขึ้นไปนู่นครับ แต่รูมันอยู่นู่นรูเก่าไปแล้ว มีหมายกระดาษ เหน็บเต็มเลย ทีมงาน เหยื่อข้าวเปลือก อาจจะเป็นตรงนี้ครับมาส่องดูรอยอยู่เมื่อวาน เฮ้ยเอาอีกแล้วลูกหนู โอ้ยรุ่นยังไม่เลิกนม รอยยังใหญ่เลย โอ้ย โอ้ยของแท้ครับยังไม่เลิกนม ลำบากต้องแวะตลาดอีกแล้วนี่ครับ ซื้อขวดนม อุ้ย เกี่ยวไปนานแล้วครับเนี่ย มัวแต่นั่งทำกับดักไม่รู้เรื่องกับเขาเลย ออกมาทีนึงก็หมายกระดาษเต็มทุ่งไปหมดแล้วครับ อีกฝั่งนู้นฝูงงัวมาลงแล้วครับนู่น โอ้ยฝูงงัวกันเนาะ เกี่ยวปุ๊บฝูงงัวก็ลงปั๊บ ไปเปิดโอกาสให้คนใส่บ่วงหนูเขาหาอยู่หากินบ้างเลยเนาะ เราวัวลงแล้วมันย่ำเสียหายหมดครับไม่ว่าจะเป็นรอยหนูหรือขุยหนูเนาะ บางที่หนูมันก็ย้ายอพยพหนีหมดครับ ถ้าไม่อพยพมันก็จำศีลหมดครับมันไม่ออก เดินให้เห็นรอยเดินรอยทางครับ คนใส่บ่วงก็ไม่ได้หากินหรอกแบบนี้ ฝากถึงฝูงงัวมั่งครับโอ้โหเว้นสักสองอาทิตย์แล้วค่อยมาลงก็ได้หรอก นี่นี่นี่ ของข้าวเปลือกยังอยู่อยู่เลยครับเนี่ย นี่นะ <laughs> ทีมงานเหยื่อข้าวเปลือกแต่หนูยังมีตัวอยู่นะนี่นี่ รอยกัดเขียวๆที่เห็นไหม ยังไงก็ฝากถึงทีมงาน กับดักกับเหล็กเหยื่อข้าวเปลือกด้วยนะครับเนี่ย หนูยังกัดข้าวอยู่เมื่อคืนแต่เขาแต่ข้าวเปลือกคุณยังอยู่ยังเก่าครับ ไม่มียุบไม่มีรอยแทะก็น่าจะพิจารณาได้แล้ว ว่าเหยื่อข้าวเปลือก สำหรับหมายแบบนี้มันมันมันไม่ได้ผลครับเนี่ยข้าวเหลืองๆแบบนี้ ต้องหน้าแรงๆหรือป่าหญ้าป่าอ้อย ช่วงหลังปีใหม่ช่วงสงกรานต์นู่นครับถึงจะดี เนี่ยหนูยังมีตัวอยู่ แต่ว่าเหยื่ออ้อยเหยื่อข้าวเปลือกคุณมันไม่มีรอยแตะเลยครับเนี่ย มันไม่ได้ผลครับ สรุปอย่างนั้นเถอะล้านเปอร์เซ็นต์ อุ้ยเช้ามาลม ยิ่งสายยิ่งลมแรงครับ ทุ่งแรกที่เราเก็บครับแปลงนู้นครับนู้น แปลงนู้นสวยครับแต่ไม่ค่อยได้ตัวเลย น่าจะมาไม่ทันเขาครับ คนอื่นน่าจะได้ไปเยอะแล้วล่ะ โอ้ยทำไมจะมาไม่ทันนะครับโอ้โห ยังมีให้เราอยู่ ทำไมจะมาไม่ทันล่ะครับเจ้านาย คนอื่นได้เราก็ได้มั่งเหมือนกันแหล้ว นี่ครับดู งอขี้กล้องไปเลยครับท่าน เดี๋ยวให้ดูรอยครับแป๊บนึงเอาหนูออกก่อน ดูครับ นี่รอยดวงเราอยู่นี่ครับ นี่ครับรอยโยงข้างนะครับ มาส่งค่ำๆเมื่อวานครับเนี่ย เสียบไปเลย น็อกเอาท์แน่นอน หักแท้ ห้าหกขีดโอ้ โอ้ลมน่าจะโยกกล้องน่าดูครับดูแล้ว ยุบยับยุบยับ โอ้โหเว้ย เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งสองสามสี่โอ้โห สี่หลังมาจากแปลงนู้นหลังหนึ่ง แปลงนี้สามมาติดเรียงเลยครับเนี่ย นี่ครับ ติดเรียงสี่ อุ้ย แต่คนละแปลงกันครับ โอ้โหน็อกเอาท์จริงๆ ดูครับ โอ้ยอย่างเท่เลยไม่ใช่อย่างสวยเลยไม่ใช่อย่างเท่พูดผิด ขอถอนครับท่านประธาน มีความหมานมาฝากอีกแล้วครับเช้านี้ ทีเด็ด น็อกเอาท์ เจ็ดตัวครับโอ้ยเหลือเชื่อ ไม่ใช่เหลือเชื่อไม่น่าเชื่อว่าจะได้ขนาดนี้ครับ ซ้ำคนอื่นเขาคนอื่นเขามาใส่กันจน หนึ่งสองสามสี่ ใหญ่ๆสี่ตัวแล้วก็น้อยๆตุ้ยๆกระดูกกรอบๆครับ ลูกหนู เหรียญหนูสามตัวครับโอ้โหทีเด็ดเช้านี้ แจ๋วจริง โอ้โหไปสายแล้วกลับบ้านครับผมพี่น้องครับ เมื่อคืนไม่ได้มายามเมื่อคืนเล่นกับดักโมดิฟายให้เขา ดักเสร็จเกือบสองทุ่มครับปล่อยเลย จะออกมาอีกรอบนึงก็คงยังไม่ไหวครับมันดึกแล้วเนาะเดี๋ยวเวลาไม่พอครับ เอาหมานมาฝากเช้านี้ ไปกลับบ้านแล้วครับ เฮ้ยโอ้ยลมอะไรขนาดนี้ เช้ามาสายมาลม บึ้มบึ้มบึ้มเลย อะไรกันนี่